ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่คือตึกวชิราลงกรณ์นะครับ อ่านว่ากรณะกรครับวชิราลงกรณ์นะครับอ้าวไม่ได้แต่ผมเลย เดี๋ยวมาเจอกับบัณฑิตคนแรกของเรานะครับ ชื่อกอไก่นะฮะเอ่อมาเจอกับเขาเลยครับรอนะรอครับ
รู้สึกไงครับวันนี้ครับ
ก่อนครับไม่ใช่ครับผม
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
ครับ
นายกิติชัยนามสกุลช่วยแก้วนะครับผมบัณฑิตจากคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับ
โปรแกรมอะไรครับ
โปรแกรมวิชาดนตรีครับ
เครื่องเอกครับเครื่องเอก
ครับเครื่องเอกกีตาร์นะครับวันนี้ได้เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่เพิ่งได้เข้ามาวันนี้ก็มหาลัยเขาใหญ่โตอลังการมากครับ
ครับ
เดี๋ยวนะครับนี่จะเป็นตึกที่เราจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรกันนะครับโอเคครับ
เราภาคไหนครับ
เราภาค ภาคภาษาไทยครับภาคปกติครับ
ภาคบ่ายภาคบ่ายภาคบ่าย
ภาคอ่าโอเค <laughs> ภาคบ่ายภาคปกติอ่าผมไม่เข้าใจคำถามนะครับกรุณายิงคำถามชัดเจนหน่อยนะ
แนะแนะนำแนะนำคนทางทางนี้นะครับ แนะนำทางขวามือคุณนะครับ
แนะนำไปแล้วนี่ครับเมื่อกี้
ครับ
สวัสดีครับ
คนนี้ก็
ผมเมื่อกี้เป็นพิธีกรนะครับ
คนนี้
ชื่อนายธีรวุฒิแก้วมากนะครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อหนึ่งครับ เออเป็นเป็นนักศึกษาโปรแกรมวิชาดนตรีเหมือนกันครับ เป็นเพื่อนกันนะครับ เป็นเพื่อนกับตากล้องด้วยครับ
รับคนที่เท่าไหร่ครับ
รับคน ดูเลยครับรับคนที่เท่าไหร่อ่าจะได้เห็น
ขอดูชัดๆครับดูชัดๆครับ
อันนี้เกียรตินิยมเอ้ยเกียรตินิยม
ดูชัดๆเลยนะฮะ
ไหนครับโอ้โหลำที่หนึ่งครับ
นะครับเกียรตินิยม
อ่าครับ
เกียรตินิยมครับ
เกียรตินิยมครับ
เดี๋ยวอย่าเข้าใจผิดว่าอันดับที่หนึ่งคนแรกของทั้งมหาลัยนะครับ
เป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับ
ครับ
ผมเป็นอันดับที่หนึ่งของคณะนะฮะเอ้ยของหลักสูตรนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดเดี๋ยวไปลือกันเดี๋ยว
แล้วแล้วแล้วต้องแล้วต้องอ่าต้องต้องอ่านได้ข่าวว่าต้องอ่านนะครับ
อ๋อต้องตอนนี้กำลังก็เครียดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้องอ่านเอ่อกล่าวนำคำปฏิญาณด้วยครับ
เขา เขาก็เป็นบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับเป็นเพื่อนพวกเราเองครับเอกดนตรีครับ
ครับ
ใช่
สุดยอดครับคนนี้ครับในรอบยี่สิบปีครับ